กาวยาวเป้าที่กัน ของเอาอะ
ตอนนี้เก้าโมงแล้วยังไม่ถึงสันเขาสอยดาวเลย
ใส่ไม้ไผ่ขึ้น โคตรแน่นอนอ่ะไปไปนั่งกินข้าวกินเหล้าเขาคุยไม่ออกคุยไม่ได้
เริ่มชัน เป็นไงพี่
มีปลา
ลูกก๋วยเตี๋ยว ลูกก๋วยเตี๋ยวไม่ร้อนเท่านี้เลย
เราก็เตี๋ยวไม่ร้อนเท่านี้เลยนะ
โอ้โห
ไม่ตายก็อยู่เรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องเลย
อืม เขาตะคอ อุ้ยดูทีเนี่ยตรงรองเท้า เละ ตอนนี้ถึง บ่อกระเชาไง
บอกกระเช้า
เป็น พื้นหินราบ แม่พัดท่าดีกว่าพัดลม
ลอตเตอรี่
แรง
มาพี่เอามาถึง ถ่ายรูปกัน เนี่ยต้มไก่มันขึ้นนี่เนี่ยเหลือง เนี่ย
อ่านี่เจอแล้วนี่พริก พริกเขาสอยดาวนี่ มีจริง
จะได้ปลดแต่เนาะ
เออ ลองกินดูไหมลองกินดูไหม
ปลดทำไม กินเออกินได้เนี่ย
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
พริกก็พริก
<laughs> กินจริงด้วยนะโอ้ นี่แหละธรรมชาติของแท้ครับ มันเห็ดเห็ดอะไรวะ
เฮ้ย
เห็ดอะไรวะแฟง
สวยป่ะ เออมาเจอ
เออนี่ สวยสวย
ยูทูบเบอร์ระดับต้นๆนะเนี่ย
ครับ
เขาเรียกเห็ดอะไร
ไม่รู้
อ้าว
อันนี้มาก็ดาว TikTok นะครับ
โอ้โห
ติ๊กต็อก
creator ทั้งนั้นเลยนี่อือโอ้โห โอ้โห
มีกล้องแล้วเนาะ
โอ้โห
มีกล้องแล้ว
โอ้โห creator โอ้โห สุดยอดครับงานนี้ นี่เดินป่าของแท้ต้องอย่างนี้ สุดยอด
ต้นมันนี่ใหญ่
เจอแล้ว
ไม่ต้องบอกตรงนี้เราบอกผมเจอต้นใหญ่ต้นอะไร ต้นอะไรครับ
น้ำต้นจริงๆครับ
ใหญ่ไหมพี่
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่าในรูปเยอะเลย
มันต้องมาดูตัวจริง
ใช่
เจอจริงๆ
โอ้โห
นี่ครับ
ต้นเบอเริ่มเลย
ฮะ ต้นน้อยๆนะ
ดู
ของจริง
อือหือ
เดี๋ยวโอบให้ดูว่ากี่คน
แต่แต่ดูในกล้องไม่ใหญ่นะ
ใช่
มันหักตรงหลายที่
ต้นเบอเริ่มเลยว่ะ
เนี่ยยังสดอยู่เลยเนี่ย
เออมันยังไม่ตายเนี่ย
เนี่ยนิ่งที่มันขึ้นมันขึ้นคู่เนี่ย
ดูมันเหลือแค่เปลือก
ยืนยืนยืนสี่
แก่นมันหายไปแล้วเนาะ
ยืนสี่นั่งสามเนี่ยเอ้า
ระวังเสีย ไปดิเข้าไปเลย
ถ้าดูถ้าไปถ่ายดูถ่ายดูมาแล้ว
เข้ามาเลยเข้าไปถ่ายรูปได้เลย
จะดูใหญ่กว่านี้
ยอดครับต้นมะลื่นหรือต้นกระบอกยักษ์ น่าจะ หลายร้อยปีเลยแหละ ใหญ่มากๆ แก่นมันหายไปหมดแล้วเหลือแค่เปลือก แต่ยังไม่ตายเนาะ
ยังครับ
ใบมันยังเขียวอยู่
ยังอยู่ได้อีกหลายปี
อันซีน เมืองตะเคอ
unseen unseen ตะเคอ
ยอด
ตะเคอแลนด์
ตะเคอแลนด์เขาสอยดาวตะเคอสุดยอดครับ
เขาเสีย
โอ้โห ใหญ่มาก สุดยอด
โตโตก็ชายดำ
มันคงจะยืนต้นได้อีกไม่นานแล้วเนาะ เหลือแค่เปลือกแล้วเนี่ย
นานอยู่ ข้างบนยังเป็นเขียวชะอุ่มเลย
อืมแต่ก็ยังเขียวอยู่ โอ้โห สูงเสียดายไม่มีช่องเอาโดรนขึ้น
อันนี้ว่านปลาไหลเผือกครับ
มันเป็นไรเพือก
นี่ข้างหลังนี่
อืมอันนู้นนะ
ไหน มั่วแล้วไหนละ
เออ
นะนี่ครับ ต้นปลาไหลเผือก
อืม
แต่เขาขุดเอารากมัน บำรุงกำลัง
เอาไปทำอะไรบำรุงกำลังไง
บุบบับบุบบับ
ลูกกระโปก
<laughs> อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะ
ลูกกระโปกไม่ใช่ดอกพูดเล่นดอก
ลูกกระโปก
แล้วก็อันนี้
อันนี้อะไร
มากระทืบลง
มากระทืบโลง
อ๋อ อันนี้ที่เขาเอา
ไปดูใกล้ๆสิ
แต่ไม่มีโตตรงก็ชายดำนะครับ
ไว้ <laughs> ที่เขาไว้หมักใช่ไหมเนี่ย
ใช่หมัก
อืม
ดองเรา
สุดยอด
ขึ้นไหนล่ะ
ไอ้แค่ผมได้เอาเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
นี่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 ต้นหวายต้นหวาย
เป็นนักแฟงเอาไปทำอะไรครับ ทำอะไรได้ทำพวก
เอาไปเคี่ยน
ไปฝังลูกนิมิตที่ว่าเขาทำทีแรกลูกนิมิตเนี่ย
อ๋อ
ก็ในข้างหลังอะทั้งอะไร
เอาไปเคี่ยนเมียได้ไหมกากระเตงอะไร
ต้นอย่างนี้เลยนะ
เ
เคี่ยนเมียได้ไหม
อืม
สร็จแล้ว
ได้เคี่ยนตูดเมียก็ได้
ได้
ขวด
เอาไปหวดด้วยไหมล่ะแบบ
ตรงนั้นใช่เนาะ
แซ่แซ่ไม่ต้องใช้
<laughs>
แซ่เอาไปแซ่เลย
อืม
มา
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ใกล้ถึงแล้ว
ลุยป่าดิบ
ผมสัมผัสได้ อยาก
ระหว่างนี้พันขาล้มเด้อ นี่นี่นี่ลูกกระบ้า
อยู่ล่าง
สวยดี <laughs> เหมือนก้อนหินเนี่ยนะ
เลื่อนเลย
พอต่อยไม่น่า
นี่เขียวหางไหมนี่นี่อันตราย พิษรุนแรงอยู่เนาะ
วันนั้นเราไม่ได้มาเส้นนี้ต้น
แรง
ดูดูสังเกตดูที่หางมันนะ
ไทรใหญ่เลยที่ไม่ได้มาเท่นี่เนาะ ต้นไทรใหญ่ที่ว่า
ยิ่งตัวน้อยนะ
มันพรางตัวเหรอ
เขามาตัดหวายกันนะ
อืม
มันจะ
มันฉกไหมเนี่ย
แต่มันจะใช่ไหม
จะบัมเรา
สะบัมหนึ่งไง ตอนนี้ถึงไหนแล้วแฟง
อยู่บนหลังเขาเสือดาว
หลังเขาแล้วนะไปถึงแล้ว ซ้ายมือนี่ก็เป็น ผาแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้
รออีกแป๊บนึง
อยู่บนหลังเขาเสือดาว
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ไง
<laughs> ถึงผาแล้วพี่ โอ้หมอกยังอยู่ด้วยห้าโมงเช้าแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยได้ไปได้ไปลูกนูนเปล่าวันนั้นอะ
ไม่รู้อ่ะพี่หลงทิศหมดเลยวะ
โอ้
ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว อันนี้เป็น ผา ผายื่นเขาสอยดาว
ของร่างกายตัวเองเว้ย
โอ้ โห สุดยอดมีหมอกด้วย
จะเดินตะเลิดลงไปนะ
มีประกาศนียบัตรไหมมาถึงแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอาวันละวิวดูหมอกมันไหลอะ
โอ้ดูดู หมอกยังอยู่ห้าโมงเช้าเลยเนี่ย
ใส่ไอ้นั่นนะ ก็น่าเขาเล่อะไอ้น้อยขึ้นถึงไหมล่ะ
โอ้ถึงแล้วครับ
นู่นน่ะ
เออผมไม่ได้ขึ้นนะตรงนั้นดอก
โอ้พี่หมอกมาแล้วดิดิวดิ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 
โอ้โหหมอก
ไอ้เชี่ยหมอกว่ะหมอกหมอก หมอก
สุดยอด
แฟงติดลูกพี่
เดี๋ยวโดนบิน
เฮ้ย
สวยจัด
ไหน
อืมมันลื่น
ฝนจะตกมั้ง
ไปไปทีละคนไปทีละคน
ฝนจะตก เนี่ยเป็น
กล้องไม่สวยวะ
ลานจะกิดเลยเลย ใครอย่าโดนกล้องผมนะ
สุดยอด
ผมจะถ่ายทำแลบ
เฮ้ยยังไงวะ
แล้วหมอกก็
อันนั้นเส้นไหนนะ
เป็นนาลานจะกิด
เฮ้ยระวังลื่นๆ
ขอบคุณพันใหญ่ของ
มา
นะ
เราวันนี้
ที่มาคอกง่วงหนองอ่ะ
อ๋อ
ก็เนี่ยเขาหนองไม่แดง
นาลานจะกิดนู่นนะเห็นไหมลานปูนนะ
อันนั้นถนนอะไรอ่ะ
มาเว้ย
ที่มอฝน
ขาวๆอ่ะ
จากลานจะ
ฝนจะตก
นั่นแหละไปอีกนิดนึงได้ไหม
โอ้พอ
<laughs> นอนลงเลยนอนลงเออ
เดี๋ยวอ่ะ
ทำท่าแบบหมดแรงอ่ะนั่นแหละนั่นแหละเออ หนึ่งสอง
เหมือนเขา
โอ้ยเสียงดนตรีเลยไหมหนึ่งสองสาม แฟงระวังแฟง เดี๋ยวล่วงกัน
กว่าจะได้แต่ละคอนเทนต์
โอ้
เฮ้ยน้ำมันลวกก็มีนี่วะนะ
คุ้มค่าเหนื่อย
มันไม่สว่างของพี่
เก็บใน
มันไม่มีแสงแล้วพี่เนาะ
ไม่ลวกนี่
อืม
ถ่ายไม่ค่อยเห็นอะไร
โดนเอาย่างโดนอะ
เอาโดนเดี๋ยวเอา